สวัสดีค่ะทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยายดาพาตะลุยนะคะ วันนี้ วันที่ 9 เดือนสิงหาคม 2566 หลังจากที่ฝนตกติดต่อกัน 7-8 วัน วันนี้ฝนหยุด ยายดาก็เลยออกมาที่สวนยางนะคะ นี่ค่ะ สวนยางของยายดา น้องกำลังกรีด นี่นะคะเพื่อนๆ พื้นที่ 11 ไร่ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่บ้านนิคมหนองบัว ตำบลหนองอีบุตร อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตามยายดามาดูสวนยาง แต่ก่อน บริเวณสวนยางนี่จะมีเห็ดปวกเกิดเยอะ วันนี้ยายดาจะไปดูว่า เห็ดปวกเห็ดโคน จะเกิดเหมือนทุกปีไหม ดูทุกคน ตามยายดามาดู นี่คือสวนยางของยายดานะคะ ดูข้างบนจะเหมือนอุโมงค์ นี่ค่ะ น้องเขากำลังกรีดยางนะคะ นี่ค่ะทุกคน เจอเห็ดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็ดโคน ที่อยู่สวนยางยายดา เพื่อนๆดูนี่ค่ะ ทุกคนมาดู สวนยางยายดา เห็ดโคนขึ้นเต็มเลย ดูทุกคนดูเห็ดโคนเต็มไปหมด เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดโคน โอ้โห ดูทุกคนดู ดู โอ้โห เยอะแยะ ดูค่ะ ดู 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 ทุกคนดู เห็ดโคนทั้งนั้นเลย เห็ดโคนดู ผืนดินสวนยางยายดา มันช่างอุดมสมบูรณ์ไปด้วย เห็ดโคนเต็มไปหมดเลย เพื่อนๆดู ทุกคนดู ดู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 เห็ดโคนทั้งนั้นเลย ดูค่ะ ดู ดูดูดูทุกคนดู เยอะแยะ เห็ดโคนทั้งนั้นเลย ไม่ได้ออกมาหลายวัน ฝนตก 7-8 วัน ดูค่ะดู ต้องเต็มตะกร้าแน่นอนเลย อือหือ สุดยอดเลย อุดมไปด้วย เห็ดโคนทุกปี ออกมาจะต้องได้เก็บเห็ดโคนนี่ค่ะ สวนยางยายดา
คนดู
วันนี้ยายดามากับยายชื่นนะคะ ดูทุกคนดู มาใกล้ๆเออ ดูค่ะกำลังงามเลย สุดยอดเลยทรัพย์ในดินสินในน้ำ ไม่ต้องไปซื้อไปหา มันเกิดขึ้นให้เองตามธรรมชาติ
นี่ มาดูมาดูมาดู
ดู
ดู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 
นี่ค่ะ ถ้าคนไหนไม่เคยเห็นเห็ดโคนที่อยู่ในดิน ก็ตามยายดามา
ของจริงของจริง
วันนี้ยายดาพามาดูของแท้เลยอยู่ที่สวนยางยายดา นี่แหละค่ะ เกิดเองตามธรรมชาติ
ดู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 
มีแต่ดอกอ้วนๆ ดูค่ะ ดูดูดูดอกนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ อือหือ ไหนยายชื่นเอาตะกร้ามาดูสิ เนี่ยยายชื่น เป็นคนเก็บยายดาเป็นคนถ่ายคลิป เอายายชื่นมางัดทั้งงัดตรงนี้ดูสิยายชื่น
นี่ นี่
ไม่เอาตรงนี้นี่ตรงนี้นี่
นี่นี่
อยาก ได้ให้ท่านผู้ชมดูตอนงัดนี่
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เออ งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดดู ดอกใหญ่มาก เอายายชื่นเก็บยายชื่นเก็บ อือหืออาหารเกิดวันนี้ ที่จริงมันเกิดมาหลายวันแล้วยายดามีสวนยางสองที่ แต่ทุกวันน่ะเก็บสวนยางอีกที่หนึ่งแต่วันนี้เพิ่งมาสวนนี้เพิ่งมาวันนี้ ดูเพื่อนๆดู ดูเพื่อนๆจะแหวกหญ้าให้ดู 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 นี่ค่ะ เกิดเองตามธรรมชาติ
ดิ
คนไหนไม่เคยเห็น
มาดูค่ะมาดูยายชื่นจะแหวกออกให้ดู
ดูยายชื่นแหวกให้ดูดูไม่มีอะไรในดินมีแต่เห็ด มีแต่เห็ดโคน ดู
ดูทางนี้ดูทางนี้
ดูดูกำลั
เนี่ย
งโผล่พ้นผืนดิน ดูทุกคนดู ดูค่ะดู ดูวันนี้ออกมาเจอของดี นี่ค่ะเก็บปึ๊บ ตอนนี้ ยายดามาอยู่ท้ายที่จะมี ต้นยางนา ด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือยางนา ใต้ต้นยางนาไม่รู้เห็ดอะไรเกิดเต็มดิน มันน่าจะไม่ใช่เห็ดกิน นี่ค่ะ ยางนาของยายดา นี่นะคะเพื่อนๆอันนี้คือยางนา แต่มันก็จะมีเห็ดดินที่กินได้ เกิดอยู่ใต้ต้นยางนา นี่นะคะ ต้นยางนา ปลูกไว้ ท้ายที่ ดูค่ะ ท้ายที่ของสวนยาง ท้ายสวน อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไร เห็ดที่กินไม่ได้มันเกิดอยู่ใต้ต้นยางนา แต่ถ้ามันเป็นสีแดงนี่จะกินได้อันนี้เห็ด อาจจะเป็นเห็ดที่กินไม่ได้ เต็มดิน นี่คือ ท้ายสวนนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือผลงานที่เก็บได้วันนี้ กับเจ๊ชื่นที่ออกไปเก็บอยู่ที่สวนยางนะคะทุกคน สวยมาก
นี่ตอนเล็มอันนี้
อันนี้ก็เก็บจากสวนยางอีกสวนหนึ่ง
ตอนเล็ม ตอนเล็ม
อีกสวนหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ได้เอารวมกัน อันนี้อีกสวนหนึ่งเมื่อเช้า อยู่สวนที่มีผักหวาน
เอาเบิดมือเลย
อันนี้อยู่สวนผักหวาน อันนี้อยู่สวนยางอีกสวนหนึ่ง เพราะว่ามีสวนยาง
อันใด
สองสวน
อันใดในสวนน้อย
ดูค่ะทุกคน มันสวยมาก เนี่ย
มันเป็นมันเกิดตรงมากบ่น้อย
มันเกิดเอง
อันนี้เนาะ
นี่ค่ะ เกิดเองตามธรรมชาติ อันนี้คือกระเจียว
โอ้โห เอาใหม่มาตัดเอา
กระเจียวที่อยู่สวนผักหวานยายดานะคะทุกคน ไม่ได้ซื้อได้หา เก็บมาจากสวนสดๆ เห็ดปวกก็เก็บสดๆ เห็ดโคน อันนี้คือ
มันเกิดอยู่ในป่า
นางงามเห็ด
ปีกายค่อยเอาได้เต็มกระยัง เอาไปเต็มผู้เดียวก็เกิด ป่ากระเจียวก็เกิด เกิดไปฮอดต้นนั้น
อันนี้คือกระเจียวที่สวนยายดานะ เพื่อนๆ ดู
เกิดมาอัน
ต้มหวาน
กกอันผักขา
สดๆ จากต้น
เบิดสุกก ฮอดแดนยาลาม
ผลงานวันนี้จ้า
แต่ว่าเอาบ่ได้ โกสถานมันติดจ้า
เพื่อนๆ มาดูนี่ ยาง น้องเขากำลังกรีด แต่ก่อนกรีดกลางคืน แต่เดี๋ยวนี้กรีดกลางวัน วันนี้มันท้องฟ้ามืดครึ้มสักหน่อย ก็เลยกรีด นี่ค่ะ เพิ่งกรีด เพิ่งกรีดนะคะ ยังหยดอยู่ เดี๋ยวดาพามาดู ยางที่กำลังหยดจากต้น นี่ค่ะทุกคน ต้นยางพารา น้ำยางก็จะไหลลงมา ดูวันนี้เพิ่งกรีด ขั้นตอนการทำสวนยางพารานะคะอันนี้ อันนี้จะอยู่ประมาณกลางๆของสวน จะเป็นอุโมงค์ ยายดาขอจบคลิปแค่นี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องยายดาพาตะลุยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ